ครับ สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษาทุกคนนะครับ วิชาการผลิตสื่อเทคโนโลยีเสมือนจริงนะครับ สามศูนย์สามศูนย์แปดสองสามศูนย์สี่ ในวันนี้ก็จะมาถึงเรื่องของการสร้างนิทรรศการเสมือนจริงนะครับ ซึ่งเราได้ทดลองทำไปแล้ว สองสาม ครั้งนะครับ วันนี้จะมาทบทวนนะครับ เพื่อที่เราจะได้สร้างนิทรรศการออนไลน์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่านะครับ เมื่อพร้อมแล้วนะครับ นักเรียนก็ทำการเปิดตัวเว็บไซต์ spatial dot io นะครับ spatial dot io นะครับจำได้เนาะตรงนี้เราทดลองเข้ามาเล่นแล้วนะครับ เข้ามาสร้างดูแล้วนะครับ สองสาม ครั้งแล้วนะครับทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อความมั่นใจและก็เราจะได้แม่นยำในการทำงานนะครับนะครับอ่า spatial dot io เรียบร้อยแล้วนะครับ ล็อกอินด้วย Gmail ของเราให้เสร็จเรียบร้อยนะครับนะครับ เมื่อล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ เข้าสู่หน้าหลักของตัว spatial dot io แล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่ามีแท็บเมนูต่างๆนะครับ มีตัวอย่างของห้องเสมือนจริง Metaverse ที่พวกเราได้ทดลองเข้าไปดูแล้วนะครับ จะเป็นของคนอื่นที่เขาสร้างไว้นะครับ หรืออาจจะเข้าไปดูผลงานของตัวเองนะครับก็กดที่แท็บที่อยู่ตรงด้านหน้านี้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Popular Popular ก็หมายถึงว่าห้องเรียนเสมือนจริงที่ที่คนทำแล้วมีคนเข้าไปชมเยอะๆอ่านะฮะเหมือนคนก็กำลังไลฟ์อยู่ก็มีนะครับอ่าเราสามารถจะไลฟ์สดผ่านตัว spatial dot io นี่นะฮะหรือว่าท่องโลกเสมือนจริงได้นะครับนะแล้วก็มีปุ่มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Live Now New Set นะครับ Recent หรือว่า Your Space Your Space ก็คือห้องเดิมที่เราสร้างเอาไว้เป็นผลงานของตัวเราเองที่เราทำเอาไว้นะครับอ่าอันนี้ทบทวนให้นะครับเอาละครับวันนี้เราเริ่มสร้างห้องกันใหม่เลยนะครับอ่าคงจำกันได้นะครับ ถ้าจะสร้างห้องใหม่เราก็ต้องมากดที่ปุ่ม create a space นะครับอ่า create a space นะครับนี่ครับอยู่ตรงนี้นะฮะคลิกเข้าไปเลยครับนะคลิกเข้าไปปั๊บมันก็จะขึ้นมาเลยว่า let build นะครับก็จะมีตัวฟรีด้วยตัวที่ไม่ฟรีด้วย แล้วก็เป็นตัวที่เราสามารถจะสร้างขึ้นมาเองได้ด้วยนะครับ your template ก็หมายถึงว่าเราสามารถจะสร้าง template เนี่ยไปเผยแพร่สู่โลก Metaverse ด้วยตัวเราเองได้ด้วยนะครับอ่ากดที่ฟรีนะครับ เลือกที่ฟรีแล้วก็หาห้องนะครับที่เป็นห้องว่างๆที่เขาสร้างเอาไว้นะครับ เพื่อเราจะเข้าไปนำเอาผลงานของเราหรือ เอ็น เอฟ ที ของเราเนี่ยเข้าไปนำเสนอนะครับอ่าก็ลองดูนะครับว่าจะเอาห้องไหนนะครับ ถ้าเป็นนิทรรศการออนไลน์เราอาจจะเลือกตรงที่มันมีคำว่าแกลเลอรี่นะฮะมันก็จะมีบอร์ด มีเฟรมกรอบรูปเอาไว้ให้พวกเราได้ใช้นะครับนะฮะที่มีคำว่าแกลเลอรี่แบบนี้นะครับอ่าเดี๋ยวจะลองเข้าตัวนี้ดูนะครับ เข้าไปเลยนะครับ กดเลือกห้องแกลเลอรี่ที่เราสนใจนะครับ เดี๋ยววันนี้สามารถนักศึกษาสามารถเลือกห้องด้วยตัวเองได้เลยนะครับอ่าสองครั้งที่แล้วนั้นอ่าก็กำหนดให้นะครับว่าเราจะใช้ใช้ห้องไหนนะครับ แต่คราวนี้ <coughs> นักศึกษาสามารถจะเลือกได้เลยนะครับอ่าเมื่อเข้ามาสู่ในห้องที่จะแสดงนิทรรศการแล้วนะครับ เราก็จะมีการนำเอาคอนเทนต์เข้าไปนะครับอ่ามีปุ่มหลักๆอยู่ ห้า ปุ่มข้างล่างเห็นไหมครับนี่ห้าปุ่มข้างล่างนะครับ มี Sticker Note นะครับ มี Search or ยู อาร์ แอล อันนี้เดี๋ยวอธิบายไปแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวทบทวนให้อีกทีหนึ่ง ตัวปุ่มหลักเลยก็คือ Add Content ปุ่ม Add Content ก็คือเมื่อเรากดเข้าไปปั๊บนะครับ มันก็จะเข้าสู่หน้าจอ Content Content ก็คือเนื้อหาที่เราจะนำเข้าไปแสดงใน Metaverse นะครับ ในโลกออนไลน์หรือในห้องของ spatial dot io เนี่ยนะครับอ่าถ้าเราเคยอัปโหลดขึ้นไปแล้วนะครับ ก็จะอยู่ที่ตัว Recent นะครับ นี่คือภาพที่อาจารย์เคยอัปโหลดขึ้นไปแล้วนะครับ แต่ถ้าเราเลื่อนลงมาอีกนิดนึงนะจะมีอยู่บอกว่า Stuff นะครับ ก็คือเป็นพวกชิ้นงานนะครับที่เป็นสามมิตินะครับ ที่จะไปประกอบห้องเสมือนจริงของเรานะครับ แล้วก็มีเรื่องของเฟอร์นิเจอร์นะครับเฟอร์นิเจอร์ก็จะมีโต๊ะเก้าอี้มีเยอะเลยนะครับ ให้เราเลือกเข้าไปติดตั้งในห้องนิทรรศการของเรานะฮะแล้วก็มีอะไรอีกครับ เราสามารถจะนำเอาภาพสามมิติของเราเข้ามานะฮะสร้างได้ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของงาน เอ็น เอฟ ที นะครับ เราสามารถจะ create เอ็น เอฟ ที เดี๋ยวเรื่องของ เอ็น เอฟ ที เนี่ยต้องคุยรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เราสามารถจะสร้างเทมเพลตนะครับนะฮะเข้าไปสู่ห้องเสมือนจริงเนี่ยได้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าจะโหลดเข้าไปใหม่นะครับ ก็คือเราต้องกดที่ปุ่มอัปโหลดนะอัปโหลด แล้วเราก็เลือก select from your device หมายถึงว่าคุณจะเลือกชิ้นงานเข้าไปสู่ในในห้องเสมือนจริงนี้นะครับ เราก็กดเข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปเลือกเอาชิ้นงานที่เราเซฟเอาไว้นะครับอ่าเดี๋ยวจะลองนำเข้าไปติดตั้งดูอ่าทีนี้อาจารย์อาจจะใช้ผลงานที่มีอยู่นะครับอ่าตรง recent ตรงนี้นะครับ สมมติว่าครูต้องการเลือกภาพนี้อ่าเราใช้ภาพเดิมอ่ามันขึ้นหน้าจอนี้ขึ้นมา พอเรากดเลือกภาพนะอ่ามันก็จะขึ้นหน้าจอนี้ขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นอัปโหลดขึ้นมาใหม่หรือภาพที่มีอยู่แล้วในระบบนะครับอาจจะมีอยู่ สอง ปุ่มก็คือ no thanks กับ yes laid out นะครับ ถ้าเรากดเข้าตัว laid เอ่อ yes yes laid out นะครับ กดปุ๊บ มันจะเข้าไปใส่ในเฟรมให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ เฟรมที่เราเลือกอัตโนมัติเลยนะครับ แต่ถ้าเราไม่กดนะ yes นะครับ สมมุติว่าเรา กดเลือกรูปภาพแล้วเราบอก no thanks อ่าไม่ต้องการขอบคุณมากอ่าขอบคุณ ปุ๊บมันจะ ลอยอยู่ตรงหน้าเราให้เราปรับแต่งเองนะครับว่าเราจะลากไปใส่อ่าไป snap กับกรอบเฟรมไหนนะฮะ อันนี้ก็สำหรับ ใครที่แบบต้องการจัดเองนะฮะจัดตำแหน่งเองว่าอยากวางตรงนั้นตรงนี้นะฮะถ้าเป็นงาน เอ็น เอฟ ที เราอยากวางเรียงอยู่ตรงไหนนะครับทีนี้มันก็จะยากนิดนึงเห็นไหมฮะนี่เป็นเวอร์ชันแรกๆเนี่ยจะไม่มีนะครับไม่มีคำสั่งที่ว่าให้เข้าไป snap frame อัตโนมัตินะในเวอร์ชันต่อมาเนี่ยหลังจากที่อวตารของเราเต็มตัวแล้วเนี่ยครับก็มีฟังก์ชันเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับอ่ะทีนี้ถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่าเราต้องปรับแต่งเองก็คือต้องลากเข้าไปจัดใส่ เราต้องคลิกซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับที่รูปภาพนะฮะอ่าให้ให้เข้ามาเดี๋ยวโทษทีนะครับอ่าเราไปแตะโดนต้นไม้นะฮะเอาใหม่เดี๋ยวจะเลื่อนหลบมาตรงนี้นิดนึงนะครับ อ่าตอนนี้นะครับเดินไปใกล้ๆรูปหน่อยนะฮะ อ่าเราก็เดินเข้าไปการเดินนี่คงจำได้นะครับอ่าทบทวนการเดินอีกนิดนึงนะครับ W เดินหน้า S ถอยหลังนะครับ A ไปทางข้างนะครับ D นะฮะหรือปุ่มคีย์ลูกศรก็ได้นะครับสามารถจะหมุน ลำตัวนะใช้คีย์ลูกศรก็ได้นะครับแล้วก็ อ่าแล้วก็มีปุ่มอะไรครับตัว C นะปรบมือนะครับแล้วก็ ปุ่มเลขหนึ่งเลขสองเลขสามกดทักทายคนนู้นคนนี้อ่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านี่ลองกดเล่นดูนะครับโอเค A ไปซ้ายเนาะ D มาขวา W เดินไปข้างหน้า S ถอยหลังวนกลับมานะครับอ่า V V หมุนนะ V กดตัว V นี่หมุนหมุนจอนะครับหมุนห้องนะครับเราก็จะเห็นสมมติว่าบางทีเราอยากเห็นหน้าตัวเราเองนะฮะต้องกดปุ่ม V นะครับโอเค เอาละครับทีนี้เราไปที่รูปภาพของเราถ้าเรากดแตะเข้าไปที่รูปภาพนะครับที่เรา in content เข้ามาดึง content เข้ามาแล้วจะมีปุ่มตรงนี้นะครับตรงนี้ก็คือเราสามารถจะควบคุมได้ว่าเราจะ ปรับ ไอตัว content ของเรานี้อย่างไรนะครับถ้าเป็นแกน x นะฮะแกน x คงจำได้นะครับมันก็จะ เลื่อนนะครับเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานะครับเดินหน้าถอยหลังเห็นไหมนะครับแกน y ทำอะไรครับขึ้นลงครับแกน y นะครับแกน y เลื่อนขึ้นเลื่อนลงแกน z เป็นไงครับแกน z ก็คือไปซ้ายไปขวาแล้วก็มีเรื่องของการหมุนนะครับ rotation ก็คือหมุนพลิกกลับไปกลับมานะครับแล้วก็ scale ก็คือปรับขนาดของตัวชิ้นคอนเทนต์ของเรานะครับอันนี้เราต้อง manual เองแล้วก็เมื่อเราปรับเรียบร้อยแล้วเราต้องขยับเข้าไปใส่เฟรมให้ ให้มันเข้าไป snap กับตัวไอ้กรอบกรอบตรงนี้นะครับเราต้องหยิบเข้าไปใส่ นะฮะเลื่อนเข้าไปเองเหมือนกับนี่เห็นไหมนะฮะมีการจับเข้ามาใส่ในเฟรม นะครับอันนี้เป็นแบบ manual เพราะนั้นนักศึกษาก็เลือกเองว่าจะเอาแบบ manual นะครับปรับแต่งเองหรือจะเอาแบบ ให้ทาง Spatial เขานำไปใส่ให้ได้เลยนะครับอ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดคอนเทนต์ว่าเราจะใส่รูปภาพอะไรลงไปนะครับ เนื้อหาอะไรแล้วต้องใส่เราไปบ้าง เดี๋ยวจะมีอยู่ในใบงานที่อยู่ในห้องเรียนออนไลน์นะครับ ส่วนที่อธิบายตอนนี้ก็คือวิธีการทำงานใน โลกเสมือนจริง spatial dot io นะครับ เอาละครับ ไปลุยโลก Metaverse กันเลยครับ